โอ้ <laughs> เล่นแปลวมะม่วงอะนะ
กราบสบายดี เอฟ ซี ทุกคนเด้อมื้อนี้น้องโดล้าก็สิมาแกงหน่อไม้ไว้ท่าคุณพ่อ
นอหยัง
หน่อไร
หน่อไม้ไร้เกี้ยง
บ่บ่แม่นหน่อไม้ละค่ะ
บ่หน่อไม้ไร้เกี้ยง อันนี้เอามาแต่เทิงผาพุ่นแหละ
อ้า
ถ้าบ่ปีนภูปีนผาขึ้นไปก็บ่ได้กินแท้ๆเลยพี่น้องเอ้ยสูงขนาด โดล้ายังตะกี้โดล้าขึ้นเดี๋ยวนี้โดล้าขึ้นบ่ได้แล้วคาดว่าขึ้นนี่ย่วงขึ้นกกไม้ขาลงมานี่ตะลุดเลย สูงแค่ไหน
ไปใส่ก็ขึ้นบ่ได้
คือเทิงเทิงผาพุ่นแหละถ้าว่าเป็นไปได้แน่
แฮ่งดีละแบบนี้ค่ะเหยียบขี้ดินบาดใดก็ลุบลงลุบลง
คอม คอมคอมเมนต์มาให้น้องโดล้าไปปีนผาให้เบิ่งอีกแน่ฮันส้มมันวิวให้ฮะ <laughs> นี่ขึ้นไปนี่ถ่ายรูปวิวนี่ลงมานี่งามขนาดเลยแต่ว่าเรื่องสูงสูงขนาด พอด้านพอดีก็บ่ได้ขึ้นมันดอก สูงแท้สูงว่า อันนี้จะเป็นหน่อไม้ไรเกี้ยง มันมีหน่อไม้ไรคายหน่อไม้ไรเกี้ยง อันนี้จะอยู่เทิงผา หน้าตาเป็นตาแซ่บผู้บางคนเขาเจ้าก็นึ่งกินกับแจ่วเลยแต่เฮาก็สิแกง แกงท่าพ่อโดล่างัวกินเบิดแล้วตอนมังม่วงนะจะเป็นจุกเลยนะฮะงัวฮะ
เดี๋ยวปอกหน่อไม้ก่อนเนาะทุกคนแล้วเราก็จะไปดับไฟต่อ
หอมเด้อหน่อไม้อันนี้ได้บ่แม่นแต่คนหอมหน่อไม้คุณหอมงัวกินมะม่วงช่วงนี้ก็ได้กินหน่อไม้กินเห็ดกินหยังไปช่วงนี้ก็ได้พอพ่อได้ซื้อแต่ว่าซื้อก็มีเงินน่ะว่าได้ซื้อก็ได้ซื้อเนื้อหั่นล่ะเป็นซีนพุ่นละแต่สิได้ซื้อเป็นซีนปลาก็ยังบ่มีได้ในห้วยในห้องเขานะ หน่อไม้ ก็เจ็ดดิน หน่อไม้ในช่วงนี้ออกหลายละเด้อ หรือว่าจะเป็นหน่อไม้อย่างหน่อไม้อย่าง ออกหลายแล้วพอได้กินละ แต่ว่า ภาคอื่นน่าจะฝนตกหลายเนาะแต่ภาคเฮายังฝนก็ยังบ่ค่อยหลาย แกงเป็นหน่อเลยฮะสิบ่จัก ถ้าจักเนี่ยมันสิบ่แซ่บหน่อไม้มันพอแกงเลย แกงเป็นยอดเป็นยอดเลย ช่วงนี้ก็มีแต่หาเห็ดหาหน่อไม้หั่นล่ะอดทนเบิ่งไปนำกันเด้อทุกคน ช่วงฤดูเห็ดฤดูหน่อไม้ก็มีแต่หาหน่อไม้มีอย่างนี้ละหาเห็ดนี่ละ ที่ได้นก
มาแล้ว
ฮักกูบ่เข้ามาทางพี่ค่ะ
ออกแล้ว
กูบ่ยื้อมาทางนี้หรอ
ต้องมาเลย
มะม่วงก็ยังเบิดฤดูกาลละทางพี่ แต่ผู้ยังกันแต่หาเริ่มสุกก็มีแต่หาละล้นหมดละ
แม่เกือบเต็มก็ยัง เกือบเต็มก็ยัง
มะม่วงก็สอง
กิน
กินเลยไหมเอาไปกินเลยไหม
มา โอ้โหมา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  ลูกมันจะเป็นสีเหลือง ใช่ใช่ไหมคะ
ขึ้นผานี่ถ้าบุสุขภาพบ่แข็งแรงแท้ขึ้นบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าขึ้นไปแล้วนี่ลงมานี่โอ้ลุกก็บ่อยากได้ เนี่ยเฮาปีนตามใจผา หน้าผา แต่หน่อไม้นี่ก็จักเป็นอะไรเนาะเทิงผาพุ่นก็ไปเกิด <laughs> แต่คนเฮาก็ยากซำใดก็ยังไปหามากิน แต่ดินเพียงนี่ก็มีอยู่หน่อไม้ดินเพียงแต่ว่า ก็แซ่บไปคนละรสชาติแต่หน่อไม้ภูก็ยังแซ่บไปอีกแบบนึง หน่อไม้ก็มีหลายหน่อไม้เลย บ่แม่นแต่อย่าง แต่สองสามอย่างชนิดหน่อไม้นี่ก็หลายสายพันธุ์หน่อไม้ แต่แซ่บไปคนละแบบ คันว่าบ่แซ่บก็บ่ได้เนาะอาหารพื้นบ้าน เคยกินแล้วบ่กินก็ ยากเลย เคยกินแล้วยากเลย แต่ว่าก็กินดูหลายหลายนี่ก็ <laughs> ก็บ่ยากปานใด วันนี้กินแกงหน่อไม้มื้ออื่นกินแกงเห็ดแบบนี้ มื้ออื่นกินต้มหอยเออใครได้ได้ อันนี้บ่แม่นหน่อไม้ไรเกี้ยง นอกแคมอันนี้ แคมตัวที่เขาเอามาทักเฮ็ดการปล่อยกวดเฮือนน่ะนะ แคม แคมแล้วยังมีเหล้าอีก หน่อเหล้า หน่อแคม ถ้าขึ้นเทือกผานี่ยุ่งคืออยากหามนี่เลยแหละ ยุงหลาย อันนี้จะเป็นผักหวานนะ เราจะไปเฮ็ดยานางเนาะพี่น้อง เฮ็ด อ่ายานางแล้วก็ คีบแกงหน่อไม้ แกงใส่ปูใส่ปลาได้ อืม นี่เราก็เอามาปลูก อ้าวงัวมันไม่ออกจากคอกแล้วบ่งัวไม่ใหญ่หาย ได้ยินเสียงไม้กรอกแกลกออกแล้วฮะ นี่ก็พวมงามเลย เฮาก็สิได้ไปแกงหน่อไม้ อะไรงัวอะไรไปไล่เข้าอีกไว้ อ้าวย่านอะไรจะนั่นเป็นไงได้อะไร ไปใครประตูเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไปเอิ้นท่านไม่ง่ายไว้ไว้ไปเอิ้นท่านไม่ง่ายไว้งัวบูออกแล้ว อย่ามันให้มันกินหน่อไม้หันก้อนให้มันกินหน่อไม้หันก้อนกาบหน่อไม้ฮะ เออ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  งัวก็ นอกมันคนกินงัวก็กินกาบได้ผลประโยชน์ไปเช่นกัน เออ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  อิ่มทั้งงัวอิ่มทั้งคน เออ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  เออเออเออ มากินเนาะจูนาน คนก็ได้กินงัวก็ได้กินโอ้เป็นตาแซ่บแท้ <laughs> ใหญ่เลยเด้งัวตัวนี้ตุ้ยลุยแท้ ว้างัวอีนกนี่ตุ้ยแท้ อันนี้เฮาสิปลูกกกอามาลินจี้ เฮาซื้อ จักจะออกเราบอกหรือว่าไหน จะเป็นมังมี่หนังก็ซื้อ <laughs> มันบู้ประตูประตูหัวนั่นเลย งัวฮะ <laughs> ปากกา กำลังต้ม <laughs>
มา มาปอกหมากอึกันต่อจ้า อืม อันนี้จะเป็นหมากอึอ่ะ เขาเจ้าเอิ้นว่าหมากอึคันคากหรืออิหยังนี่แหละแบบมันเป็นการ์ตูนกะทิเนี่ย คันคก คนไทยจะเอิ้นว่า คันคากกับคันคกเนาะ แต่ว่า อันนี้เขาเอิ้นว่าหมากอึคันคาก ก็บ่รู้ว่า เป็นหยังเขาจะเอิ้นแบบนั้นเนาะ ก็หน้าตามันแบบ น่าจะเป็นแบบหน้าตามันเป็นกระตุ้ยกระติแบบนี้เขาเจ้าก็เลยเอิ้นว่าหมาก อึคันคาก เดี๋ยวน้องโดล้าจะผ่าเอาไปใส่แกงหน่อ ว่าผิดว่าถูกอยู่ บ่รู้ว่า แม่สิใส่หลายบ่เนาะ แล้วก็ ผ่าไปก่อน บ่พอก็จะผ่าเอาอีก แต่สำหรับน้องโดล้าก็ บ่ค่อยมักปานใดเนาะ ถ้าว่าเอามาใส่แกงหน่อ แต่ว่าบางคนก็มัก บางคนก็บ่มักนะ ถ้ายอดมันล่ะ น้องโดล้ามัก ถ้าเอายอดมันมาแกงใส่หน่อ แต่ว่าหมากมันนี่บ่ปานใด อืม นี่ เราจะควัดเอาในมันออก ทิ่มก็ได้ เอาไว้ก่อนเนาะ ย้านแม่อยากได้ เราก็บ่ฮู้นำเพิ่น โอ้ยางมันหลายหลายทุกคน เดี๋ยวน้องโดล้าไปล้างก่อน
ลืมแล้วมาลูกไว้นอไว้
โอ้ย เป็นอย่างภาษาเงียมมานานพูด
เออมันจะเละพุ่นแล้ว หัวกับปันคนละหัว
โอ้ยเกียมกินเกียมกินเกียมหน่อไม้จ้า
แบ่งให้
กระโดดเสือกกระเจ็บเจ็บพี่น้อง
บอกแม่แม่ เจ้าเอ้ย
แม่โดดได้สามสิบน้องโดด น้องโดดโดดได้ห้าถือ เหือแตกเหือแตก ว่าเรื่องจริงนะนี่พาดแขนอีกผมแต่ว่าห้อยมันหายแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเฮ็ดให้เบิ่งโดลาเซียแล้ว
บ่บ่บ่ บ่เอาละเจ็บ
ไม่ดีดเพิ่นเออเชือกอันนั้นดีดเพิ่นเหรอวะ
พาดกลางหลังอีกพาดแขน ตีก้นเปี้ยรถเจ็บ ตีก้นตัวเองก็เป็นดิโดนเสือกกันนะ มามาเกี่ยมกี่ข้าวทำกันจ้าเดี๋ยวน้องโดนละเตงผักข้าวพะน้ำกันเด้อ
หัวพ่อตัวเองว่าเอากดโทรศัพท์ให้เอาหนึ่งสองสาม action หัวซั่น เพิ่นก็หัวพ่ออีก พ่อก็เป็นมือกล้องให้เดี๋ยวฉันหนึ่งสองสาม action
มาเด้อทุกคนมีความกัน
มาเด้อกินข้าวกับน้องสกาเด้
โอ้ย มันนี่มีแต่ให้
อ
อ่า
ที่นี่พัน
บ่วงให้กล้าได้หรอบอก
ที่นี่พันเลื่อนไปเห็นรูปตัวเองแต่แต่ยัง
แกงหน่อไม้ไร้เกลี้ยง
ครับ โดดเชือกกับเจ็บช้ำ มีแต่แม่มาโฮม
แซ่บๆทุกคนกินข้าวตอนสวยเด้อ
หน่อยเลยจ้ะ
ปลาจนเปื่อย
กินอาหารหลายๆข้าวน้อยๆ เนาะนะ อืมอันนี้หน่อนั่นนะ หน่ออย่างไรวะ
ข้าวแคม
เออหน่อเขีย มีหน่อเดียวนี่กินได้
มีสอง จะคือช่วยน้องนกน้องมันจัก
โอ้
อันนี้จะเป็นมะเขือมะเขืออ่า
เจ็บขา
คนจีนเพิ่นปลูกแต่ว่าเฮารู้จักเพิ่นเพิ่นเอาให้กิน มันจะ บ่เผ็ดแห้งมันจะพอดีใจ รู้สึกบ่แซ่บ อืมบอกมันก็ได้พี่น้อง
ฟักกล้องมาไกลเลยจริงก็ใกล้นี่นอกคือว่าบนจุ้ยเป็นได แล้วนั่งไกลไกลแล้วคือว่าบังแม่เลย
อืม บัวมันต้น
มันตอนนี้ยังได้จอดไป
ง่วงง่วงมันต้นกำลังค้นหา
ยังมาเลยจักตอน มันได้จักโตนั่นเนาะ
นี่ ได้ขึ้นมา
กำลังค้นหา
บ่งบ่งมันโค
ฝากพักตัดต่อเนาะบุญเดียวจะกินเลย
อืม มามาอื้อเมื่อนี้แซ่บเนาะ
ขอเนี่ยมันไว้เด้
มาอื้อข้างๆเนาะมันบอกแก้ไม่ได้ อืมแซ่บไหมมัน
กินก็ได้
ได้แล้ว
เอาเรื่องลูกหลานเด้อ
เราเอาตังค์
ไปเอา
เออเออ
อืม
เอาก่อน
บ่ เอา
ไม่กินเบิร์ดเลย
มันมา
เราได้เลยอ่ะ
เอาไว้หั่นละแกงลูกฮะ
ใช่ไหม
กินนี่เพิ่น
ตา
นี่น่ะ
อืม
ว่าสิลดน้ำหนักก็มีแต่แนวแซ่บมาให้กินไม่ได้ลดจักเทื่อ แกงหน่อไม้นี่ก็แซ่บ
เอาต้นเดียวนั่นเด้อ มันบ่มีหลายต้นนะ เอาให้นกแม่ตัวนึงเอาไปใส่เบิดละต้นปลากับแม่นเบิดละบ่ ให้นกก็เออตัวนึง แซ่บได้มาอื้อนี่นะเออ อืม เหนียว บ่คือมาอื้อมังเต้านะเขากินเบิ้งละบ่เฮ้ย กินเบิ้งไหมเอา
แล้วกินแล้ว
แซ่บไปกินหลาย
แซ่บกว่ามาอื้อตอนนั้นเนาะ
ๆกินปลาไว้ค่อย
อืม บ่ทันละกระจอยพี่น้อง
เราสองคนกินนี่เบิดเลยในข้าวจก <laughs> เครื่องติ๊ก
แค่น้องมาพูด
แซ่บเนาะมัน จำเอานั่นมันหมด
รถจอน้ำทอกใส่
โอ้
ลูกก็ได้
พ่อพ่อจำเอา
โอ้ย
พ่อ พ่อว่า
บ่ได้นะ
จำเอา
อืม
เอาไปล้างล้างเพื่อจะเอาน้ำมาดอกใส่อีก
แซ่บบัดสด อืม
แบ่งให้น้องนกแบ่งก็เลยเหลือจะด้วย
อืม แบ่งปันกันกินเออย่าง
กินข้าวกันเด้อทุกคนแซ่บแซ่บแกงหน่อไม้ ไอ้เจี๊ยบอืมแกงจุจะกินแกงหน่อไม้จะจะเบิด ลืมเอาผักมากินกับผักหวานนะนะคะทุกคนมึงดูนี่ ทำไม่มีใจ
<laughs>
อ่ะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อ ขอบใจหลายๆบ๊ายบายจุดเด้อเอาเลยได้นี่ <laughs> จุดเด้อ
ยันยันเพิ่นบ่กดให้เนาะ
อืมจุดเด้อนะอืมบ๊ายบาย